คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาตอบโต้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยถึงดีลจัดตั้งรัฐบาล4พรรคการเมืองระหว่างพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาโดยดันให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านพร้อมกับแพ็กเกจพาคุณทักษิณกลับบ้าน คุณทักษิณบอกว่างงมากนะคะที่คุณชูวิทย์พูดทั้งที่น้องอิงก็คือคุณอุ๊งอิงเนี่ยยืนยันที่จะสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีและตนเองก็ไม่ได้พบกับตัวแทนของพรรคไหนเลยแม้กระทั่งโทรศัพท์ก็ไม่มี แต่ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณชูวิทย์นะคะก็ยังออกมาขยายผลอย่างต่อเนื่องค่ะโดยระบุถึงดีลลับลังกาวีไกลจากไทยแค่4กิโลเมตรและใกล้สิงคโปร์ซึ่งทั้งคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์นั้นตอนนี้อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียมีการประชุมลับดีลพิเศษสนับสนุนให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนะคะโดยระบุว่าดีลเดิมต้องล้มดีลใหม่ไม่มีก้าวไกลถึงกลับบ้านได้อย่างไรก็ตามค่ะเป็นที่น่าสังเกตค่ะก่อนหน้านี้คุณไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายอดีตที่ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาระบุถึงข่าวลือการพบปะกันระหว่าง3บิ๊กที่เกาะเล็กๆของมาเลเซียในว่าจะมีการฉีกแถลงการร่วมจัดตั้งรัฐบาลซึ่งก็สอดคล้องกับข่าวที่คุณชูวิทย์ออกมาระบุนะคะในขณะที่การเมืองกำลังเข้มข้นนะคะก็มีภาพการพบปะกันระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยค่ะกับคุณอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยนะคะโดยทั้งคู่เนี่ยร่วมรับชมฟุตบอลนะคะแมตช์เดียวกันค่ะระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะคะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนาม King Power Stadium ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะคะที่ประเทศอังกฤษค่ะซึ่งก็มีการปฏิเสธในเวลาต่อมาจากคุณเศรษฐานะคะว่าเป็นการทักทายแล้วก็ยิ้มให้กับคุณอนุทินในฐานะที่รู้จักกันค่ะและก็กำหนดการในวางแผนไว้เป็นเดือนแล้วนะคะ ไม่มีดีลการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าหากจะคุยกันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปถึงอังกฤษค่ะในขณะที่8พรรคการเมืองที่จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลนะคะมีนัดที่จะหารือร่วมกันค่ะในวันที่30พฤษภาคมนี้โดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะยืนยันว่าในวงหารือของ8พรรคการเมืองค่ะจะไม่มีการพูดคุยกันเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจะไปพูดคุยกันเองค่ะโดยที่ยังคงอ้างถึงความเห็นของคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาค่ะหัวหน้าพรรคประชาชาติที่ได้ให้ข้อคิดเอาไว้นะคะว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยควรเป็นของพรรคอันดับหนึ่ง รองประธานสภาคนที่ 1 เป็นของพรรคอันดับ 2 และรองประธานสภาคนที่ 2 เป็นของพรรคอันดับ 3 ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจค่ะว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อพรรคเพื่อไทยในห้วงเวลานี้เนี่ยจะส่งผลต่อการเจรจาต่อรองในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญในรัฐบาลชุดนี้อย่างไรค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวนะคะ รายงานที่ออกมาจากคุณวาสนานาน่วมนักข่าวสายความมั่นคงชื่อดังนะคะ ให้ข้อมูลเอาไว้ว่านะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้บอกกับว่าที่สส36 คนของพรรคในช่วงหนึ่งนะคะว่าเชื่อว่ายังไงเราก็เป็นรัฐบาลค่ะ น่าสนใจค่ะว่าเหตุใดพลเอกประยุทธ์จึงเชื่อเช่นนั้น